การเดินทางตลอด ยี่สิบเก้า ปีของกิฟฟารีนกับการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง มาวันนี้กิฟฟารีนได้เดินทางมาถึงจุดหมาย สู่การเป็นบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม สัญชาติไทยอันดับหนึ่ง และได้รับการยอมรับว่าเป็นบริษัทชั้นนำด้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามที่สามารถครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน การันตีด้วยรางวัลสุดยอดแบรนด์ Super Brands Thailand ต่อเนื่อง สิบสี่ ปีซ้อน และรางวัล Thailand's Most Admired Company ในประเภทบริษัทขายตรงที่น่าเชื่อถือที่สุดในกลุ่มธุรกิจขายตรงต่อเนื่อง สาม ปีซ้อน กิฟฟารีนเป็นบริษัทขายตรงแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ได้รับการจัดอันดับโดยนิตยสาร Direct Selling News ในสหรัฐอเมริกา ให้เป็นอันดับที่ ห้าสิบสาม จากบริษัทขายตรงทั่วโลก อ้างอิงจากยอดขายในปี สองพันยี่สิบสาม มาวันนี้กิฟฟารีนเติบโตอย่างแข็งแกร่งด้วยยอดขายตลอด ยี่สิบเก้า ปี เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท และมอบรายได้คืนกลับให้นักธุรกิจไปแล้วกว่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ธุรกิจของเราเชื่อมโยงนักธุรกิจทั่วประเทศ ด้วยสำนักงานธุรกิจ หนึ่งร้อยสาม สาขา พร้อมดูแลสังคมและสนับสนุนความยั่งยืน รวมมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท การเดินทางของกิฟฟารีนจากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ ด้วยฐานการผลิตจากโรงงานในเครือกิฟฟารีนทั้ง สาม โรงงาน กิฟฟารีนสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์กว่า สองพัน รายการที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย สามารถครองใจผู้บริโภค และได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย ที่พิสูจน์ได้ถึงชื่อเสียงที่ผู้บริโภคไว้วางใจ กับรางวัล อย. Quality Award ยี่สิบเก้า รางวัล ในกลุ่มเครื่องสำอาง อาหารเสริม สมุนไพร อาหาร และยา ล่าสุดกับรางวัลในระดับภูมิภาคเอเชีย Axis Awards สองพันยี่สิบสี่ ประเภท Outstanding Leaders in Asia มอบให้แก่แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ในฐานะ ซี อี โอ ที่โดดเด่นในด้านการบริหารงาน และสามารถนำพาแบรนด์กิฟฟารีนให้เติบโตแข็งแรงเป็นที่ไว้วางใจทั้งในและต่างประเทศ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปี กิฟฟารีนสร้างความแตกต่างและโดดเด่นในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่จริงใจ และเข้าใจความต้องการของผู้บริโภค
อนาคตที่ยั่งยืนของกิฟฟารีนในความรู้สึกส่วนตัวนะคะว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมาตลอดก็คือเราเป็นบริษัทที่คล่องตัวและปรับตัวเร็วมากนะคะเข้าใจถึงการปรับเปลี่ยนเรามีเทคโนโลยีที่จะต้องสอนหรือว่าใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่ปรับเปลี่ยนตาม customer journey นะคะว่าตอนนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรได้รับการบริการตรงจุดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจแน่นอนค่ะว่าในปีถัดไปเราจะอยู่ได้อย่างมั่นคงและเราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนและพัฒนาโครงสร้างของบริษัทให้ไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคตได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้หมออยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะก้าวต่อไปในปีที่ สามสิบ อย่างงดงามด้วยกันกับกิฟฟารีนและก้าวต่อไปในปีถัดๆไปด้วยความมั่นคงยั่งยืนและมีความสำเร็จร่วมกันอย่างแน่นอนค่ะ